สวัสดีครับเพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับ วันนี้วันที่ สิบสาม ธันวานะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก็เป็นมีดแคมป์ด้ามประกบชุดใหม่นะครับ เป็นงานตีร้อนนะครับทิ้งผิวไฟนะครับ ชุบคมแข็งด้วยน้ำมันนะครับ ส่วนด้ามชุดนี้จะเป็นด้ามไม้ประดู่นะครับเป็นรากนะครับรากไม้ประดู่นะครับ ก็จะมีลายไม้ที่สวยงามมากนะครับ ชุดนี้มีอยู่หกเล่มนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเล่มแรกกันเลยนะครับ เล่มที่หนึ่งนะครับ เนี่ยครับด้ามไม้ประดู่นะครับ เล่มที่หนึ่งที่เพื่อนๆเห็นนะครับ ก็ทำมาจากเหล็กแหนบนะครับ ตีร้อนนะครับ ชุบคมแข็งด้วยน้ำมันนะครับ ความยาวของมีดนะครับ อยู่ที่ สิบจุดแปด นิ้วนะครับ สิบจุดแปด นิ้วเราวัดตั้งแต่หลังตรงนี้นะครับมาจนถึงปลายมีดนะครับ สิบจุดแปด นะครับ ความกว้างของใบมีดนะครับ โดยประมาณนะครับอยู่ที่ สองจุดสาม นิ้วนะครับ ใบใหญ่นะครับ ส่วนด้ามนะครับ ด้ามอยู่ที่ ห้าจุดสอง นะครับ จับพอดีมือเลยนะครับนี่ครับเป็นมีดแคมป์ใหญ่นะครับ บางคนก็เรียกสปาร์ต้านะครับ แต่ผมจะเรียกแคมป์นะครับ นี่ครับสวยงามมากเลยนะครับ สันนะครับเกือบทุกเล่มนะครับจะอยู่ที่ประมาณ หกถึงเจ็ด มิลนะครับ มีดใหญ่สันต้องอยู่ประมาณนี้นะครับถ้าสันใหญ่กว่านี้ก็หนักนะครับ เถอะทะนะครับฟันได้ไม่กี่ทีก็ปวดแขนนะครับ นี่ครับ สวยนะครับเล่มที่หนึ่งนะครับ ทุกเล่มราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ เดี๋ยวดูเล่มที่สองครับ ทรงสวยมากนะครับ นี่ครับด้ามครับ เป็นไม้ประดู่นะครับ ชุดนี้ฝังหมุดเยอะเลยนะครับสอง สี่ หก แปดจุดนะครับ ทุกเล่มนะครับจะมีรูร้อยเชือกนะครับนี่ครับสองรูนะครับ ห้อยเชือกนะครับ เล่มนี้ความยาวอยู่ที่สิบเอ็ดนิ้วนะครับ ความกว้างของใบมีดก็อยู่ที่ สองจุดสาม นะครับ สวยงามมากเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูเล่มที่สามนะครับ นี่ก็สุดๆเลยครับแจ่มมากเลยนะครับ นี่ครับดูลายเนื้อไม้ของด้ามนะครับ เป็นรากไม้ประดู่นะครับ ครับงานตีร้อนนะครับ ขึ้นรูปจากเหล็กแหนบนะครับทิ้งผิวไฟนะครับ เล่มที่สามนี่ยาวสิบเอ็ดนิ้วนะครับ สิบเอ็ดนิ้วนะครับเนี่ยครับ สันตรงเดะครับ เล่มที่สี่นะครับเล่มที่สี่ เล่มที่สี่นี่ทรงจะคล้ายๆกับทรงสปอร์ตหน่อยนะครับคือลด ลดความกว้างของใบมีดนะครับเนี่ยครับไล่นะครับระดับนะครับใหญ่แล้วก็มาเว้าตรงนี้แล้วก็มานูนตรงนี้นะครับ นี่ครับดูมีมิตินะครับเล่มที่สี่ครับ ยาวสิบเอ็ดนิ้วนะครับ ความกว้างของใบมีด ส่วนที่กว้างที่สุดอยู่ที่ สองจุดหนึ่ง นิ้วนะครับ ดูลายครับ ลายไม้ครับ ตัวนี้เป็นไม้พยุงนะครับ นี่ครับเป็นไม้พยุงนะครับฝังหมุดโมเสสสองจุดนะครับ มีรูร้อยเชือกหนึ่งรูนะครับ สวยงามตามตำราอีกหนึ่งเล่มนะครับ ส่วนนี้เล่มนี้สวยสุดๆเลยนะครับ ราคาเท่ากันหมดนะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ เล่มที่ เล่มที่ห้านะครับ เล่มที่ห้าจะขยับไซส์ขึ้นมาใหญ่แล้วก็ยาวขึ้นมานะครับ ความยาวอยู่ที่สิบสองนิ้วนะครับหรือหนึ่งฟุตนะครับ ความกว้างของใบมีดอยู่ที่ สองจุดสาม นะครับ นี่นะครับความกว้างนะครับตรงที่กว้างที่สุดคือตรงนี้นะครับ สองจุดสาม จะ สองจุดสี่ เลยนะครับนี่ครับ ด้ามไม้ประดู่นะครับ นี่ครับราคาเดียวกันครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทครับ สวยกิ๊บเลยนะครับ เล่มสุดท้าย หนึ่งฟุตเหมือนกันครับ ใบกว้างอยู่ที่ สองจุดสาม เหมือนกันครับ ตัวที่หนึ่งฟุตเนี่ยสิบสองนิ้วเนี่ยส่วนมากเขาก็เรียกสปาร์ต้านะครับ แต่ผมก็เป็นมีดแคมป์ใหญ่นี่แหละครับ ด้ามก็เป็นไม้ประดู่นะครับดูลายครับ นี่ครับ ถ้าไม่ใช่ไม้แก่นนะครับ ไม่ใช่ไม้แก่นไม่ใช่รากมันเนี่ยเนื้อจะไม่สวยนะครับเนี่ยครับดูลายครับ ลวดลายครับสวยงามมากครับ นี่ครับ ชุดนี้นะครับ มีหกเล่มนะครับ มีหกเล่มครับ ราคาเล่มละ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ เพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับทักทายมาได้นะครับ ไอ ดี ไลน์ นะครับกำนันหมูนะครับ M K U M N U N M O O นะครับ กำนันหมูนะครับขออีกรอบนะครับ K U M N U N M O O กำนันหมูนะครับ ไอ ดี ไลน์ นะครับหรือจะแอดเบอร์โทรนะครับแอดไลน์แอดเป็นเบอร์โทรมาก็ได้ครับศูนย์ แปด หก เก้า หนึ่ง เก้า สอง สาม สอง สามนะครับ เบอร์โทรศัพท์ก็เบอร์นี้เลยเหมือนกันครับศูนย์ แปด หก เก้า หนึ่ง เก้า สอง สาม สอง สามนะครับ โทรมาสอบถามรายละเอียดกันได้ครับ นะครับส่วนวันนี้ต้องขอตัวลาเป็นแค่นี้นะครับสวัสดีครับ